อันนี้คือต้นกล้ามะเขือพวงค่ะพี่น้อง หมากแฟงบ้านเฮา อันนี้ยายสมเนาะแยกปลูกลงถุงดำไว้ อันนี้ขึ้นช่าย ยุบน้ำก็มีค่ะ ส่วนด้านนี้ยายสมเพาะลงถาดดำไว้ก่อนค่ะ ต้นน้อยๆนี่ก็คือปลูกแซมเรื่อยๆ เพราะว่าบางที่ก็อาจสินก อันนี้บ่มีเนาะต้นนี้ เดี๋ยวเอามาใส่ นกแบบนี้ขาดไปแล้วยายสมก็ถอดทิ้ง แล้วก็ปลูกแซมใส่ใหม่ เอาแยกออกแบบนี้ก็ใหญ่เร็วนะพี่น้อง เดี๋ยวยายสมก็ยังเสียลงถุงดำคือกันค่ะ อันนี้ฟ้าวเอาลงค่ะนะ เพื่อว่าให้ต้นเขาใหญ่ไว เพื่อกอกดินเพื่อหาดินผสมมาใส่อีกนะพี่น้อง เป็นถุงเป็นถุงนี่ก็หลายหลายต้นอยู่ เพราะว่าแต่ละถาดก็100กว่าเนาะ 104บ่ 104หลุมมั้ง นี่เขาก็จิ้มมันนี่แหละยายสมจิ้มตรงนี้นี่มาใส่ ก็เลยเป็นต้นน้อยต้นใหญ่เนาะ เพราะว่าแซมเรื่อยๆ ส่วนด้านนี้ก็คือเอาขึ้นช่ายออกเนาะ แต่ก่อนยายสมเอาขึ้นช่ายมาปลูกไว้ นี่คือต้นมะเขือพวง เพาะไว้ค่ะพี่น้อง เพื่ออยากปลูกขยายเพิ่มเป็นรุ่นๆไปนะคะ เพราะว่าปลูกเทื่อนึงก็ได้หลายปีเนาะ หลายปีอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็กำลังงามพี่น้อง ก็หยบไปแล้วต้นหนึ่ง มะเขือเทศพันธุ์สีดาที่ยายสมเพาะเม็ดมาแล้วก็รุ่นใหม่เอามาปลูกใหม่ ต้นพริก อันนี้จักสิเป็นหอมแบ่งหรือหอมเลยค่ะพี่น้อง ยายสมแยกออกปลูกไว้ แยกจากถุงนี่แหละค่ะ นี่เต็มแล้วนี่ เดี๋ยวก็จะแยกออกอีก สะระแหน่ ลำไยปิงปอง อันนี้ก็เอาไปปลูกนำแล้วก็มีค่ะพี่น้อง ต้นกิ่งตอน ในถุงดำ เลาะสวนครัวยามแลงค่ะ มะเขือเปราะ โอ้ย อันนี้ยายสมตัดใบไปเลยเด้อพี่น้อง นี่ โอ้ย ลูกกำลังสวยๆเลย บอกพี่น้อง ลูกอ่อนๆนี่กินง่าย แต่ปีมาตกมาปีนี้ Yaisom ต้องนึ่งกินค่ะพี่น้อง ผักคือกันนี่ เริ่มออกดอกแล้วค่ะ Yaisom ตัดไปหลายต้นแล้วเนาะ เป็นดอกแบบนี้ ตัดออกนำแล้วก็สิเก็บไว้เอาเม็ดพันธุ์นำค่ะพี่น้อง ก็มีบงมีหนอนมีหอยนำพี่น้อง เดี๋ยวมาฝั่งนี้ อุ้ย คัก โพดละงาม ตัดไปให้ญาติๆนำ เทื่อละคนละกำใหญ่ๆแล้วค่ะ พอนึ่งพอแกงเนาะ นี่พริกเริ่มสุกแล้วนี่ โอ้ย คักอยู่พี่น้อง เลาะสวนยามแลง ดกอยู่ แต่ต้นบ่ค่อยสูงเนาะ ไม่เหมือนพริกกะเหรี่ยง อันนี้พริกจินดาเนาะ ที่พ่อค้าแถมต้นมะเขือพวงนั่นแหละ ซื้อเพิ่น เพิ่นก็เลยแถม อันนี้ก็มะเขือเทศพันธุ์สีดา ส่วนตัวนี้อาจสิคนละสายพันธุ์เนาะ สีเขียวเข้มนี่คือบ่ค่อยดกปานใด หรือว่าต้นไม่งามบ่ ที่เป็นแหว่งๆนี่ก็คือ เอา <laughs> นึกว่าใบผักบังค่ะพี่น้อง นี่ เด็ดกินเรื่อยๆ ใหญ่นำบ่ทันขึ้นช่ายค่ะ ปลูกขึ้นช่ายไว้เนาะ เอาต้นตอเขา เขาซื้อมากินแล้วมาปลูกก็เลยนานขึ้นค่ะพี่น้อง เลยบ่ค่อยงามปานใด ก็เลยแหว่งแหว่งว่องว่องไปแบบนั้นแหละ ว้าแหว่งว้าแหว่ง พี่น้อง มะเขือ Yaisom ก็เอาไปซุปนำเนาะ ให้ใส่เห็ด เห็ดกระด้าง แซ่บค่ะ เอาถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือ มะเขือนำค่ะพี่น้อง ถั่วฝักยาวก็เริ่มสิเบิดรุ่นแล้วค่ะพี่น้อง ลูกก็ไม่ค่อยสวยค่อยงามปานใด นี่ อันนี้ลายขาว พอดีกินเลยเนาะพี่น้อง ใส่อ่อนๆเลย บางหน่วยก็เป็นแมงๆอยู่ค่ะ นี่ขึ้นช่าย Yaisom เอามาปลูก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 อันนี้เอาแกลบดำมาโรยผสม อันนี้หอมแย้เอามาหว่านใหม่ค่ะ ตอนนั้นนะเอามาหว่านแล้วไก่มาคุ้ยมาเขี่ยกระจุดกระจุยกระจายไป มุ่นอุ้ยปุ้ย Yaisom ก็เลยเอามาหว่านใหม่ เม็ดพันธุ์หลายค่ะพี่น้อง หอมแย้ อันนี้หอมชี นี่ ผักกาดซอย รุ่นนึงเป็นเพลี้ยค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอยู่แล้วก็เป็นหนอนนำค่ะพี่น้อง ส่วนผักชีนี่บ่มีปัญหาหยัง งาม ด้านนี้ก็ขึ้นช่าย สี่ต้น ช่วงใหม่ๆค่ะปลูกนี่นานงามค่ะ แต่พอเขางามแล้วก็ต้นโตไว คล้ายๆกับยายสมปลูกพริกหน้าบ้านเนาะ โอ้ย หลายเดือนพี่น้องกว่าสิงาม อิงติ้งอยู่ ช่วงรากเขายังบ่เดินเนาะ ผักกาดซอยยายสมสิเก็บเอาไว้เอาเม็ดพันธุ์ค่ะพี่น้อง เป็นดอกแล้วอะ สวยงามนะ อันใดใบสวยๆนี่ก็เก็บไว้ค่ะ ยังบ่ได้สะสางออกเลยค่ะพี่น้อง ผักกวางตุ้งก็ยังอยู่ อันนี้ก็เก็บเอาไว้เม็ดพันธุ์ แต่อันนั้นก็บ่ซอยค่ะ ก็สิได้เก็บไว้คือกันบ่พี่น้อง หรือแนวใดนี่ ใบใหญ่ๆเลย ปนมานำกันเนาะค่ะ กายสายพันธุ์เนาะ เพราะว่าเราเก็บไว้ก็ต้นเดียวก็มีหลายแบบ ก็คือแตงไทยยายสมเก็บไว้เคยมาแล้วเนาะ มีทั้งขาวทั้งลาย มีเบิดค่ะพี่น้อง ลูกเดียวเนาะ หน่วยเดียว แตงไทยยายสมเคยเก็บไว้แล้ว พอเอามาหว่าน เพาะต้นกล้านี่เนาะ เอาไปปลูกมีทั้งขาวทั้งลายค่ะ มีเบิด ผักกาดซอยนี่ก็คือกันนี่ มีทั้งใบซอย ใบบ่ซอย ก็แบบนั้นแหละค่ะ ส่วนหอมก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ไม่งามแล้ว เอาบ่ทันแล้วค่ะ กว่าจะเก็บผักกินหมด นี่ ลงหัวแล้ว หอมหัวแดงยายสม ปีนี้ยันหัวบ่ใหญ่อยู่ค่ะ ปีที่แล้วใส่แกลบสองรอบเนาะ อันนี้ยายสมก็เอาแกลบดำเข้ามาคลุมไว้ แต่ยังหัวบางอันก็ยังบ่ใหญ่ค่ะ แต่ว่า นี่ อีกบ่นานก็สิเบิดอายุคือกันเนาะ จะรดน้ำไปเรื่อยๆ บ่ค่อยได้บำรุงเนาะ ปีนี้ ปีนี้ยายสมเปิดระบบน้ำให้หลายอย่างแล้วก็รดด้วย เอาสายยางรดน้ำค่ะพี่น้อง เปิดน้ำให้สวนมะพร้าว สวนมะเขือพวง แล้วก็รดน้ำพริกถั่ว สวนลิ้นจี่นำค่ะพี่น้อง เราต้องเปิดทีละน้อย แล้วก็เที่ยวย่าง ย่างเที่ยวปิดเที่ยวเปิดค่ะ บางทีบดก็แล่นไปปิด ย่างเอาบ่ได้แล่น <laughs> ชีหอม พี่น้อง นี่ กำลังงาม ยายสมเอาผักกาดซอยเนาะออกนี่ เพี้ยกิน เพี้ยลง ก็เลย ก็ยังชั่ว อันนี้หว่านผักชีลาว หว่านใหม่ค่ะ รุ่นแรก จักออกบ่ออกหรือลึกเกินไปนี่ ยายสมขุดหว่านใหม่ค่ะ เพราะว่าเม็ดพันธุ์เก็บมาเยอะ เก็บมาเองเนาะค่ะ อันเก่าอันนี้นะคะ รุ่นเก่าหว่านแล้วไม่เห็นงอก ก็เลยเอาเม็ดมาหว่านใหม่ค่ะ อันนี้ก็ยังเยอะเลย ผักชีลาว พอได้ใส่อ่อมนะพี่น้อง เวลาเฮาแกงอ่อมหยังกะ แล้วแต่คนมักเนาะ เฮาก็ใส่ไป อันนี้เป็นชีหอมพันธุ์ใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่ จังนานนานเป็นดอกนะ ได้กินเรื่อยๆเนาะ เขาก็สิ ถ้าห่างเนาะ ปลูกห่างๆ เขาสิแตกกกแตกกอใหญ่ แล้วก็นานเป็นดอก ยายสมมักปลูกแบบนี้ค่ะ เอ๊ะ นั่น น่าจะเป็นต้นกล้ากะเพรา แม่นอะไร ช่าง มีเยอะ กะเพราม่วง เลาะสวนค่ะ เลาะสวนครัว ก็ปลูกบ่ได้หลายค่ะพี่น้อง ปลูกพอได้กินเนาะ เอาก็แบ่งปันย่ามนำ แบบนี้แหละ สวนครัวเล็กๆน้อยๆ มะเขือเปราะก็ซื้อแค่ถุงละ 10 บาทเด้อ ได้จากหลุมพี่น้อง แต่ว่ายายสมปลูกหลุมละสองต้น สามต้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลุมพุ้นนะ เอ้ย 10 บาทได้หกหลุม หลุมละสองต้น สามต้น งามเซยพี่น้อง ส่วนมะเขือเทศจินดาพี่น้อง เกินเป้าเกินคาดค่ะ นึกว่าต้นสิบ่สวยงาม เฮ็ดลาวเดียว เอาบ่อยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 <laughs> เอาไม่อยู่ก็เลยปล่อยแล้วบาดนี้ โอ้ ลูกเขาหน่วยเขาพี่น้อง ใหญ่คัก โพดโพ หมากโม หมากแตง ยุบนำก็มีค่ะ ช่วงยายสมใส่ขี้หมูเนาะ ใส่ อาจจะเป็นเชื้อรา เพราะว่าขี้หมูไม่ได้หมัก ก็มีหลายต้นอยู่ค่ะ บางที่ก็ลมเนาะ ลมแรงนี่ พัดโยกเยก กิ่งง่าเขาหัก เหี่ยวยุบไปก็มีค่ะพี่น้อง โอ้ย พริกค่ะพี่น้อง พริกพริก กำลังติดดอกเด้อบาดนี้ แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปค่ะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ อุ้ย เป็นโรคที่สังละบัดนี่ คือบ่คักแท้นี่ ขอเด็ด เอาออกเลย เป็นอะไรแท้ เอา ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ